รู้หรือไม่ค่าไฟของคุณอาจสูงขึ้นเพราะไฟฟ้าสำรอง เคยสงสัยกันไหมคะว่าไฟฟ้าสำรองคืออะไร แล้วทำไมเราต้องมี วันนี้ค่ะจะมาอธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆกันนะคะ
YWORLD
จากตอนที่แล้วค่ะเราได้พูดถึงไฟฟ้าสำรองในประเทศต่างๆ และผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าไปแล้ว วันนี้ค่ะเราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดของปริมาณไฟฟ้าสำรองในประเทศไทย รวมถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องมีไฟฟ้าสำรองค่ะ เริ่มกันที่ไฟฟ้าสำรองของไทยเรามีอยู่ที่เท่าไหร่ กระทรวงพลังงานนะคะ เปิดเผยณวันที่ 27 ธันวาคม 2567 กำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองของไทยอยู่ที่ 25.5% เท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ 50% อย่างที่มีข่าวลือ โดยการคำนวณไฟฟ้าสำรองนะคะ ต้องดูจากพลังงานที่ผลิตได้จริง พลังงานจากแสงอาทิตย์ ลม และชีวมวลไม่สามารถนับรวมได้เต็มที่ เพราะไม่สามารถผลิตได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และถ้าถามว่าทำไมตัวเลขสำรองช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาถึงดูสูงขึ้น ส่วนหนึ่งนะคะก็มาจากผลกระทบของโควิด -19 ค่ะ ที่ทำให้การใช้ไฟฟ้าลดลงมาก แต่ตอนนี้นะคะพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้ากลับมาเป็นปกติทำให้ไฟฟ้าสำรองค่ะ ปรับกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ พูดถึงความต้องการใช้ไฟฟ้า peak demand ของปี 2567 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมเวลา 22:24 น.อยู่ที่ 36,792 เมกะวัตต์ ซึ่งน่าสนใจตรงที่เป็นช่วงเวลากลางคืน แตกต่างจากอดีตที่ส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน นี่สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนค่ะ แล้วทำไมเราต้องมีไฟฟ้าสำรองใช่ไหมล่ะคะ 1. ค่ะ รองรับความไม่แน่นอนของพลังงานทดแทน เราทุกคนนะคะอยากใช้พลังงานสะอาด แต่พลังงานหมุนเวียนเช่นแสงอาทิตย์และลมมีข้อจำกัด อย่างพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็ผลิตได้เฉพาะช่วงกลางวัน และลมบางช่วงก็แทบไม่มีเลย ถ้าจะใช้ไฟตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เราต้องมีไฟฟ้าสำรองมาช่วย 2 นะคะ ป้องกันแบล็คเอาท์หรือไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง หลายคนอาจยังจำได้นะคะว่าปี 2556 ไทยเคยเกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่หรือแบล็คเอาท์เนี่ยครอบคลุม 14 จังหวัดภาคใต้ ซึ่งสร้างความเสียหายกว่า 10,000 ล้านบาท ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสำคัญ เช่น ห้องเย็น ประมง และยางพารา ที่ต้องพึ่งพาไฟฟ้า 24 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าไม่มีไฟฟ้าสำรองเราอาจต้องเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ และ 3 นะคะ ค่าพร้อมจ่าย availability payment หรือ AP สำคัญยังไง บางคนนะคะอาจสงสัยค่ะว่าถ้าไฟฟ้าสำรองไม่ได้ถูกใช้งานจริงทำไมเราต้องจ่ายคำตอบนะคะก็คือค่าพร้อมจ่ายทำให้โรงไฟฟ้าพร้อมเดินเครื่องได้ทุกเมื่อ เพื่อให้ระบบไฟฟ้ามีเสถียรภาพและรองรับความต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ แล้วภาครัฐและคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคมีบทบาทอย่างไรสำหรับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีบทบาทสำคัญในการกำกับดูแลนโยบายพลังงาน โดยเน้นเรื่องเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า และความคุ้มค่าในการบริหารไฟฟ้าสำรอง เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อประชาชนตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกไทยตั้งเป้าหมายพลังงานทดแทนมีสัดส่วน 20% ของพลังงานไฟฟ้าภายในปี 2579 แต่ถ้าคิดรวมพลังงานในรูปแบบอื่น อาจเพิ่มเป็น 30% ของพลังงานทั้งหมดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนต้องมีระบบสำรอง เพราะพลังงานจากแสงอาทิตย์และลมยังไม่เสถียรพอที่จะใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีบทเรียนจากการคัดค้านโครงการพลังน้ำซึ่งจริงๆแล้วนะคะ พลังงานน้ำมีเสถียรภาพสูงกว่าพลังงานแสงอาทิตย์และลม แต่ไทยค่ะไม่สามารถพัฒนาเขื่อนใหม่ได้มากนัก เนื่องจากการคัดค้านจากกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ และการไม่มีแหล่งพลังงานน้ำสำรองนะคะ ก็ทำให้เราต้องพึ่งพาพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อค่าไฟโดยตรงค่ะ สรุปให้ฟังกันง่าย ๆนะคะ ว่าไฟฟ้าสำรองเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ถ้ามีน้อยเกินไปก็เสี่ยงไฟดับ ถ้ามีมากเกินไปก็เป็นภาระค่าใช้จ่าย เราต้องมีในระดับที่เหมาะสม ซึ่งค่าพร้อมจ่ายหรือ AP และระบบสำรองพลังงานเป็นกลไกสำคัญ ที่ช่วยให้ระบบไฟฟ้ามีเสถียรภาพและรองรับอนาคตค่ะ ในตอนหน้านะคะ เราจะพาไปพูดถึงทิศทางพลังงานของไทย และแผนพัฒนาระบบไฟฟ้าในอนาคตกันค่ะ
YWORLD.